วันนี้คุณแม่ชวนเด็กๆมาบอกให้ผู้ใหญ่ทุกคนรู้ว่าเด็กต้องการอะไรค่ะ
บุหรี่ไม่ดีต่อเด็กนะเจ้าคะ พ่อจ๋าแม่จ๋าไม่สูบบุหรี่นะจ๊ะ
พ่อแม่และผู้ใหญ่ทุกคนทราบแล้วนะคะว่าอะไรที่เด็กๆร้องขอหวังว่าเสียงของเด็กๆจะศักดิ์สิทธิ์ถ้าพ่อแม่มีจิตที่คิดจะช่วยเหลือโลกใบนี้ค่ะบุหรี่ไม่ดีอะไรไม่ดีอย่าทำให้ดูนะคะแต่ถ้าคุณรู้ว่าอะไรไม่ดีแล้วคุณไม่ทำเด็กก็จะไม่เห็นตัวอย่างที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีขอให้โลกใบนี้ปลอดภัยเพราะใจของผู้ใหญ่ทำสิ่งที่ดีให้เด็กๆดูและมีความสุขให้เด็กๆเห็นนะคะธรรมสวัสดีค่ะ